เราจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ก็ทำในเวลาเดียวกันได้ค่ะ ใน เดี๋ยวคุณประสิทธิ์ก็ขึ้นเนาะ อันนี้มาช้านะ แม่สุชาดามามาช้าวันนี้มาช้ามากเลย เนาะมา ก็เลย อ่าไม่มีความรู้อะไรมาแบ่งปัน แต่ก็มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ ที่จะมา เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ ประสบการณ์ดูว่าคลิปของเรามัน นำเสนอออกไปดีไหมหรือยังไง บางทีก็ มีคลิปผิดหรือเปล่า มีอะไรผิดหรือเปล่า ผิดปกติหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เห็น ไม่เห็นนาทีเลย ครบหกหมื่นไม่เห็นนาทีเลยได้จะก้าวต่อไปค่ะ ก้าวต่อไป จับมือกันไปค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมา พอ ก็อีกสองนาที ทุ่มก็จะได้แวะเข้าไปหาอยู่ ค่ะ คุณคุณประสิทธิ์เนี่ยอยู่ใน อยู่ในทีมโค้ชยู ถ้าเราทำ เหมือนกันกับเขาเราก็ต้องผ่านไปกับเขาได้เหมือนกัน เนาะ ก็ความ เนี่ยเขาจะดูตรงนี้ ค่ะ ก็เหมือนกันเราไปสมัครงานทั่วๆไปนั่นแหละเราไปสมัครงานทั่วๆไปเขาก็จะ ความรู้ก็ไม่มีหรอกมีแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมา ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ จะไปเก็บไอ้ใบมะกรูดมาใส่ อาหารอย่างนี้เราก็ไปเก็บอันนี้ก็ถ่ายได้เรื่องเรื่องเรียวอะไรเงี้ยแต่เราก็ลงควบคู่กันไปนั่นแหละค่ะ นะห้าอย่าง สติให้เพื่อนมาดูเราเราก็ต้องไปดูเพื่อนค่ะไปดูเพื่อน เราไปดูเพื่อนไปให้ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน หลานหลานสาวออกไปแล้ว <laughs> พอพอย่าพอย่าไลฟ์ปุ๊บหลานก็ออกเราก็กดเข้าไปดู คลิปที่แนะนำเนี่ย เราก็จะเห็นเออเขาก็จะทำในแนว ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนใน ช่องกระดิ่งช่องกระดิ่งอะเนาะ ช่องกระดิ่งเขาก็จะมีติดไม่ค่อยดีเลยค่ะค่ะเน็ตไม่ค่อยดี แต่ เน็ตของแม่สุชาดาใช่ไหมแบต ก็ขอบคุณมากเลยที่มาให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวก็เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ถ่ายเก็บใบมะกงมะกรูดถ่าย เก็บผักเก็บอะไรนี่ถ่ายไป ที่มันไม่ผิดเนาะช่วงที่ยังไม่ผ่านเนาะค่ะ เราขึ้นเราขึ้นไม่ตรงเวลานะเราขึ้น วันนี้มาช้าหน่อยค่ะเดี๋ยวขึ้นสโลแกนหน่อยนะคะธีมค่ะเราไม่ได้ เราไม่ได้ไลฟ์สดเพื่อผ่านเรียวนะคะแต่เรียวนี่เขาเขาเชิญให้เราทำเราถึงจะทำได้กันต่อกันค่ะ การที่ไลฟ์สดก็ต้องมีเพื่อนเข้ามาดู แต่ถ้าไม่มีเพื่อนถ้าเราไลฟ์ถึง หก หมื่นนาทีเนี่ยถ้าเราไม่เห็นนาทีเนี่ยแสดงว่า เขาส่งตั้งค่าคลิปคลิปแล้วชั่วโมงชั่วโมงเนาะ สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์ สวัสดีนะคะ ที่มาให้กำลังใจเราจะโตไปด้วยกันค่ะ ไม่ได้ที่ยังวางยังไม่ได้ที่ค่ะ เป็นยังไงมั่งกันเนาะทุกวันนี้ช่วงนี้มันจะยังไม่ขึ้นหรอก แต่ต้องไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอะ ถ้ามันถ้ามันขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น อ่าหลักร้อยไหมเหมือนกันนะขอให้ไม่ไหมน่ะ อ่า สู้ๆเหมือนกันจ้ะอ่าแม่สุชรายังสู้ผ่านมาได้ ก็ขอบคุณมากเลยที่มาให้กำลังใจกันค่ะ เดี๋ยวก็เดียวกัน แล้วเราก็จะโตไปด้วยกันนะคะแม่ไหม ถ้าแม่ไหมผ่านแล้วก็ จะได้สบายเนาะ สวัสดีนะคะที่มาให้กำลังใจ ก็จับมือกันไปค่ะก้าวต่อไปนะคะ ค่ะก็จะ เห็นนาทีเนี่ย เราต้อง รู้แล้วล่ะว่าเราเราเขาต้องตรวจสอบเราแล้วว่าเรา เข้าไปดูนะคะคุณประสิทธิ์ ไหนเลยวันนี้ จ้ะไม่มีนัดที่ไหนเลย แต่ก็ ต้องได้ความรู้กลับมาพัฒนาช่องของเรา นะปรับปรุงช่องของเรา เราไปดูคลิปคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูอ่า ดูตัวอย่างเขา อ่าแม่สุชาดาก็ดูตัวอย่างของคนที่ อ่าที่ เอ ไอ เขาเรื่องเรื่องเรียวอะไรเงี้ยแต่เราก็ลงควบคู่กันไปนั่นแหละค่ะ นะห้าอย่าง สติ ให้กำลังใจกันค่ะ นะคะช่วยกันให้กำลังใจกัน ชั่วโมงเดียวกันได้เราก็จะเห็นกันค่ะเราจะรู้ถึงกันทันทีเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะรู้เลยว่าไม่ผ่านเขาจะ แนะนำให้เราทำแบบนี้ทำแบบนี้ ค่ะก็สามสิบปสามจ้ะตอนตอนแรกแม่ไหมก็ครบแล้วแต่ว่าแม่ไหม ติดข้อสอง แต่แม่ไหมเข้ามาดูก็ ช่องไลฟ์สดของเราก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ นาทีก็ไม่ขึ้น ก่อนที่เราจะขึ้นให้ตรงเวลาค่ะ เรายังไม่ผ่านเราก็ขึ้นให้ตรงเวลาเลยปสามจ้ะตอนตอนแรกแม่ไหมก็ครบแล้วแต่ว่าแม่ไหม ติดข้อสอง แต่แม่ไหมความรุนแรงนั่นแหละค่ะความรุนแรงแล้วก็ มีดเสียมหรือจอบอะไรพวกนี้ก็อย่าให้เห็นนะคะคืออย่าให้เห็น แต่ถ้าจะทำถ้าเราผ่าน stream ไปแล้วนะเขาจะไม่เตือนแล้วนะคะเขาจะไม่เตือนเขาจะให้ ใบเหลืองใบแดงมาเลยค่ะ อ่าไม่มีความรู้อะไรมาแบ่งปันแต่ก็มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ ที่จะมา เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ ประสบการณ์ตายเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็จะดันมา ดันมาให้เราในช่วงที่เรา ยังไม่ผ่าน stream นะคะไปเลยแล้วก็ เริ่มไลฟ์ ให้ได้เลย ถ้านาทีมันขึ้นนะ ช่วง ไม่มีความรู้อะไรมาแบ่งปันแต่ก็มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ ที่จะมา เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ ประสบการณ์ ไม่ไหมน่ะ ห้องแม่ไหมก็อบอุ่นนะห้องแม่ไหมน่ะตอนเช้าเช้าอบอุ่นอ่า ดูตัวอย่างเขา อ่าแม่สุชาดาก็ดูตัวอย่างของคนที่ อ่าที่ เอ ไอ ของช่วงนี้มันก็จะยังไม่ขึ้นหรอก แต่ต้องไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้ามันถ้ามันขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น อ่าหลักร้อย อ่านาทีของคุณประสิทธิ์เข้าคุณประสิทธิ์ก็จะขึ้นสองทุ่มใช่ไหมคะ อ่าน้องๆที่มาเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูหรอกค่ะเพราะว่าวันนี้สดเราก็ระมัดระวังคำพูดของเราเนาะ อ่าลงคลิปก็ ระวัง ความจากเพื่อนในห้อง แล้วก็กด ถูกใจใต้คอมเมนต์เพื่อนก็จะตามมาค่ะ แม่ไหมเหมือนกันนะขอให้แม่ไหมน่ะ อ่า สู้ๆเหมือนกันจ้ะอ่าแม่สุชรายังสู้ผ่านมาได้นะก็แสดงว่ามันจะไม่ลดแล้ว แต่ถ้ามันยังลดอยู่เราก็ต้องประคองไป ไลฟ์สดประคองไปก็สี่ทับห้าอ๋อ ปสี่ทับห้าแล้ว วันนี้ เขาก็จะเตือน ถ้าไฟกระพริบปิ๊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 บอย่างเงี้ยก็แสดงว่าต้องผิดปกติอะไรแล้ว ช่วงนี้มันก็จะยังไม่ขึ้นหรอก แต่ต้องไลฟ์ไปสักพักหนึ่งอ่ะ ถ้ามันถ้ามันขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็น